ครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ รอบตัวนะครับที่อาจารย์เอามาฝากนะครับ จากกราฟ ที่แสดงบนสไลด์นี้เป็นจำนวน ของผู้ที่ติดเชื้อ โควิด -19 แล้วเสียชีวิตนะ จนถึงวันที่ 4 มกราคม 2023 เนี่ยนะครับ คนอเมริกันเนี่ยเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยทั้งหมด 1,087,198 คนเมื่อวันที่ 4 มกราคมเนี่ยนะครับ คนอเมริกันมีประชากรทั้งหมดประมาณ 330 ล้านคนนะ โดยทางการแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ติดเชื้อไป100 ล้านประมาณ100 ล้านคนตายไป 1 ล้าน นะครับ อันนี้ที่น่าสนใจนี่ที่อาจารย์นำมาให้ดูนี่จะเห็นว่านี่เป็นการแจกแจงผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ของคนอเมริกันนะครับตาม อายุ นะจะเห็นว่าที่เป็นข้อสังเกตเลยแล้วก็ เราไม่ค่อยมาพูดกันเท่าไหร่นะครับก็คือว่า คนที่อายุมากนะคนแก่เนี่ย ยิ่งแก่มากยิ่งตายเยอะ นะครับ อันหนึ่งที่อาจารย์จะชี้ให้ดูก็คือเด็กตั้งแต่0 ถึง 17 ปีเนี่ยแทบจะไม่มีตายเลยนะ ไอ้ วัยรุ่นรุ่น18 ถึง 29 นี่ก็ตายน้อยมากเลยนะเมื่อเทียบกับ คนที่ตายจากโควิดที่มีอายุมากๆจากสรุปเนี่ยนะถ้าอายุ50 ปีขึ้นไปเนี่ยโอกาสตายเยอะมากเลยนะครับตามอัตราส่วนนะครับ อาจารย์ขอเน้นนิดนึงนะ ไอ ที่เราเห็นกราฟอะไรเนี่ยมันมาจาก CDC นะเป็น Center of Disease Control ของอเมริกาก็คือหน่วยควบคุมโรคติดต่อเขาเนี่ยนะแต่ไอ้ข้อมูลพวกนี้ อาจารย์ตั้งเป็นข้อสังเกตนะเอาไปลง Facebook ไม่ได้นะเขาไม่ให้ลงนะเขาไม่อยากให้คนรู้นะถ้าลงไปปุ๊บมันบล็อกเลยนะ อาจารย์ก็โดนบล็อกไปหลายรอบแล้วอาจารย์ก็เลยไม่เอาไปลงแล้วก็แต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะเพราะว่ามันจากหน่วยงานของรัฐนะครับของอเมริกานะครับ อันนี้มาดูจากกราฟเมื่อกี้อาจารย์ก็คำนวณมาไว้ให้เห็นตัวเลขเลยนะก็เลยจะได้ เป็น แนวความคิดนะ อายุ 85 ปีในโอกาสที่ตายจากล้านกว่าคนเนี่ยนะ 27% นะครับแล้วก็รองลงมาเรื่อยๆนะฮะเห็นว่าเด็กอายุ 0 ถึง 17 ปีเนี่ยแทบจะไม่มีตายแล้วคือ 0.1% เองที่โอกาสที่เขาจะตาย จากล้านคนเนี่ยนะตายน้อยมากนะครับ รุ่นวัยรุ่นก็ตายน้อยครับ นะที่ตายเยอะก็ตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป นะอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่เรามาพิจารณานะว่าเอ๊ะทำไมโควิด -19 เนี่ยมันถึงมาเล่นงานคนแก่ อันนี้อาจเจาะลึกไปมากกว่านั้นนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นกราฟ จนถึงวันที่ 21 December ก็ธันวาคมเมื่อ ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะ 2022 เนี่ย เห็นว่า เขาให้ดูนะไอ้สีเทาอาจารย์อธิบายสีเทาสีเทานั่นเป็น distribution of US population เป็นการกระจาย แจกแจงตามอายุของประชากรนะ ประชากรอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกไปประชากรของอเมริกันมันมี330ล้านคน แต่ก่อนจะ ไปมากกว่านี้นะที่อาจารย์เอา ข้อมูลของประเทศสหรัฐอเมริกามา เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่อนข้าง ได้ดีนะเพราะว่าคนอเมริกันนี่ไปทำหมกเม็ดไม่ได้นะเพราะมีฝ่ายตรวจสอบเยอะแยะหมดเลยดังนั้นตัวเลขต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นตัวเลขจริงนะ แต่บางประเทศเนี่ยตัวเลขอาจจะปกปิดนะตายเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แล้วแต่หน่วยงานรัฐเขาจะแถลงมาเท่านั้นเองนะครับ เห็นว่าสีเทาเนี่ยเห็นว่าคนอเมริกันอายุ 50 ถึง 64 ปีเนี่ยมีประชากรเยอะที่สุดนะคือ 19.2% ส่วนเด็กเนี่ยเด็กกับคน หนุ่มสาวนี่ก็เป็นกลุ่มใหญ่นะเป็นกลุ่มใหญ่มากกว่า จะเห็นว่า ไอ้ที่น่าสังเกตนะ คนแก่ 85 ปีบวกขึ้นไปเนี่ยซึ่งมันมีแค่ 2% เองนะคนอเมริกันเนี่ยที่อายุอยู่ยืนยาวถึงขนาดนี้อยู่แค่ 2% แต่ตายเยอะที่สุดเลยนะตาย 27% ของจากล้านกว่าคนที่ตายก็คือตายไป 270,000 คนนะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะน่าสนใจ อันนี้ก็เป็นเมื่อกี้อาจารย์ที่บอกว่าเป็นเคสเป็นจำนวนของผู้ที่ติดเชื้อนะผู้ที่ติดเชื้อ ถ้าย้อนกลับไปดูกราฟเมื่อกี้จะเห็นว่าอายุ 18 ถึง 29 ปีนี่ติดเชื้อเยอะที่สุดนะติดเชื้อ 19 ล้านกว่าคนนะ แต่ถ้าไม่มีตายส่วนเด็ก ตั้งแต่0 ถึง 17 ปีที่อาจารย์รวมมาแล้วเนี่ยก็ประมาณ 10 กว่าล้านคนเนี่ยก็แทบไม่มีตายเลย ส่วน กลับมาพูดถึงเรื่องคนแก่ คนแก่เนี่ย ติดเชื้อไปล้านกว่าคนตายไป 270,000 นะครับแล้วก็ลดหลั่นลงไปนะครับ ไอ้ที่เอาอาจารย์นำเสนอนี่ก็เพื่อที่จะ ให้มีแนวความคิดนะอาจารย์ฝากเป็นแนวความคิด คืออาจารย์ก็ทำวิจัยเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะแล้วอีกอันหนึ่ง ทุกคนก็ต้องยอมรับหมดแล้วว่าไอ้โควิด -19 เนี่ยไวรัสในตัวนี้มันจะอยู่กับมนุษย์ตลอดไป มันก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับส่วนวัคซีนเนี่ยตอนนี้ก็ชัดเจนแล้ว ว่ามันไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อนะไม่ป้องกันการแพร่กระจายก็คือฉีดแล้วมันก็ยังติดเชื้อได้แล้วก็ ไปกระจายคนอื่นได้อีกนะแล้วก็ ที่สำคัญอายุ ค่อนข้างสั้นนะ 3-4 เดือนต้องไปฉีดเข็ม 3-4 เดือนเข็มอันนี้คนก็เริ่มกลัวแล้วเพราะมันมี เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ออกมาเยอะเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราจะฉีดถ้าว่าเราจะฉีด ทุก3เดือนปีนึง4เข็มฉีดไม่ไหวอะ เผลอๆอาจจะตายจากวัคซีนก่อนก็ได้นะที่จะไปติดเชื้อ อันนี้ถ้าเรามีความรู้พวกนี้เราก็สามารถที่จะ หาวิธีที่ป้องกันได้ป้องกันและก็รักษานะ อันนี้อาจารย์ พูดถึงตัวนี้อาจารย์ก็ต้องใช้หลักฐานทางวิชาการมารองรับนะพูดไปลอยๆไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ โดยเฉพาะถ้าเอาไปลงโซเชียลนี่ กลายเป็น fake news นี่ติดตารางนะฮะติดตารางเพราะว่า มันมีกฎหมายเรื่องนี้นะ เวลาจะพูดอะไรทั้งหมดเนี่ยต้องมีหลักฐานยืนยัน ที่น่าเชื่อถือได้นะอย่าง สไลด์ที่อาจารย์ให้ดูนี่เป็นข่าวจาก MIT MIT นี่ก็คือ Massachusetts Institute of Technology อันนี้เป็นสถาบันเรียกว่า ระดับต้นๆของโลกนะร่วมกับ Harvard นะเขาก็มีการ ทำวิจัยเรื่องนี้นะ ในหัวข้อ ซ้ายมือนะ Keeping indoor humidity level at a sweet spot may reduce spread of COVID-19 แปลเป็นไทยก็คือว่าถ้าเราสามารถรักษาค่าความชื้น ซึ่งต่อไปก็คือความชื้นสัมผัสเนี่ยที่เหมาะสมนะ ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า sweet spot sweet แปลว่าหวาน spot ว่าจุดแต่จริงเป็นภาษาไทยแล้วต้องแปลว่า จุดที่เหมาะสมนะก็จะสามารถลดการแพร่กระจายของ เชื้อโควิด -19 ได้นะครับ อันนี้อาจารย์ พอดีต้นฉบับเนี่ย อาจจะไปดาวน์โหลดได้จากบน เว็บไซต์นะฮะ เขียนว่าไอ้ตัว relative humidity แล้วก็ MIT COVID-19 เนี่ยมันก็ออกมาให้แล้วนะเขาใช้ข้อมูลจาก 121 ประเทศนะ ซึ่งเขาทำข้อมูลค่อนข้างละเอียดมากเขาพบว่าถ้าเราสามารถรักษา ระดับของ ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 40-60 เนี่ย 40% ถึง 60% มันจะลด ป้องกันการติดต่อของเชื้อไวรัสได้ แล้วก็ป้องกันการตายได้นะ อันนี้ในรายละเอียดเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นทางวิชาการมากเกินไป อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ไปค้นคว้าเพิ่มเติมเองนะครับ อันนี้มาดู การ transmit หรือการติดต่อของไอ้ เชื้อไวรัส จริงๆแล้วมันเป็น ไม่ใช่เชื้อไวรัสอย่างเดียว เป็น airborne pathogen หมด คือเชื้อโรคต่อไปมันจะติดต่อกันทางระบบทางเดินหายใจ ซึ่ง ร่างกายเราเนี่ยจะ ไม่สามารถจะป้องกันได้โดยธรรมชาตินะ แต่ถ้าจากการรับประทานจากอะไรเนี่ยในระบบป้องกันเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของกรดในกระเพาะในอะไรมันจะมีตัวป้องกันแต่อากาศที่ไม่มีมันต้องจากขนจมูกขนจมูกมันก็กรอง เฉพาะ particle ใหญ่ๆนะระดับไวรัสหรือแบคทีเรียกรองไม่ได้ ตอนนี้ อาจารย์อธิบายการติดต่อของเชื้อที่มาจากทางอากาศก่อนมันจะมีอยู่แบ่งออกเป็น 4 เส้นทางนะเส้นทางแรกก็คือเป็น large droplet large droplet ก็คือ ละอองน้ำ ไอน้ำที่ออกมาจากผู้ป่วยเนี่ย มันก็จะมีขนาดโตกว่า100ไมครอนไอ้พวกนี้มันก็ไปได้ไม่ไกลเพราะว่ามันมีแรงดึงดูดของโลกมันก็ตกลงใกล้ๆนะครับ ส่วนที่เล็กลงมาหน่อยขนาด5ถึง100ไมครอน มันก็ไปได้ไกลกว่านิดหนึ่งเพราะว่า ละอองมันเล็กใช่ไหมมันก็ไปได้ไกลกว่า ส่วนที่ติดกันเยอะๆเนี่ยนะที่เป็น long range airborne route นี่ก็คือไอ้ที่ไปได้ไกลไอ้เขา มีงานวิจัยบอกว่าไปได้เป็น10เมตรเลยนะก็คือการติดต่อโดย aerosol ก็เป็นละอองฝอยมันไปได้10เมตรเลยนะครับ ส่วนอันที่4 fomite route ก็เป็นจากการสัมผัสนะอย่างเช่น ผู้ป่วยมีสารคัดหลั่งน้ำมูกน้ำลายอะไรแล้วติดมือแล้วก็ไปจับลูกบิดราวบันไดอะไรเงี้ยนะ แล้วเสร็จแล้วคนที่ยังไม่ติดเชื้อก็ไปจับลูกบิดราวบันไดแล้วมาถูจมูกถูตาอะไรเงี้ยนะ ก็เป็น fomite route ซึ่ง แรกๆเนี่ยเขาบอกว่าโควิด -19 เนี่ยมันติดต่อทาง fomite route ทะเลาะกันอยู่พักหนึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า มันติดต่อกันทาง airborne นะเป็นหลักนะเป็นหลักเลยนะครับ อันนี้ อาจารย์ก็ นำเสนออันหนึ่งอันนี้ก็เป็นงานวิจัยของอาจารย์นะ ฟังไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือว่า เราสามารถที่จะทำให้ไวรัสนี่มันไม่มีชีวิตรอดได้นะเมื่อเราอยู่ในอากาศนะครับ เอาดู step ที่1รูปซ้ายมือ contaminate saliva droplet ก็คือว่าไอสารคัดหลั่งที่ออกมาจากคนเนี่ยนะ มันมาจากละอองน้ำเนี่ยในละอองน้ำมันก็จะมีไอตัว ถ้าดูในรูปนะมันก็มีไอไวรัสออกมาที่มีน้ำแหลมๆนะที่ เป็นกลมๆมีน้ำแหลมนี่ก็คือ ไอโคโรนาไวรัสนี้มันก็ออกมา อันนี้ พอออกมาปั๊บเนี่ยถ้าเราควบคุมค่าความชื้นสัมผัส อยู่ที่ sweet spot นะ ไอ้ droplet เนี่ยมันก็จะระเหยใช่ไหม อาจารย์ อธิบายให้เห็นภาพพจน์นิดนึงแล้วกันอย่างเรามีที่พรมผ้าใช่ไหมเวลาถ้าอากาศแห้งๆเนี่ยเราไปฉีด น้ำจากไอ้ที่พรมผ้ามันออกมาปุ๊บมันก็ระเหยหมดเลยใช่ไหมอันนี้ก็หลักการเดียวกันถ้ามันมาเจอความชื้นสัมผัสที่ จุดที่เหมาะสมนะ ไอ้ droplet มันก็จะระเหย คราวนี้ไอ้ใน droplet ออกมาเนี่ยมันไม่ได้มี ไอ้น้ำหรือว่าไวรัสอย่างเดียวมันมีไอ้ตัว โปรตีนจากร่างกายเราเนี่ยไอ้เซลล์ที่ตายแล้วแล้วก็ไอ้ตัวสำคัญคือโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์อะไรก็คือเกลือนั่นเอง เด็กๆเนี่ยทุกคนมีประสบการณ์นะเราเคยกินขี้มูกตัวเองอ่ะ มันจะมีเค็มๆเนี่ยไอ้เค็มๆนั่นก็คือโซเดียมคลอไรด์นะ สูตรทางเคมีก็คือ NaCl เนี่ยเพราะมันเกี่ยวอะไรกับไวรัสก็คือว่าพอเรา เจอไอ้ droplet มันเจอไอ้ ความชื้นที่ต่ำปุ๊บ droplet มันก็จะระเหยใช่ไหมภาษาอังกฤษเราเรียก evaporation นะ มันก็จะระเหยก็ทำให้ขนาด droplet ลดลง ถ้าเราจำสมการ สมัยเรียนตั้งแต่ม.2 นะ ก็คือสมการลูกทรงกลมลูกฟุตบอลเนี่ยถ้า เส้นผ่าศูนย์กลางลดลงครึ่งหนึ่งนะ สมการของลูกทรงกลมมันคืออะไร c ส่วน3 pi r ยกกำลัง3 c ส่วน3 pi นี่มันเป็นค่า constant แล้ว r ยกกำลัง3หมายถึงว่าถ้ารัศมีลดลงครึ่งหนึ่ง ปริมาตรมันจะเหลือแค่อะไรครับ1ใน8เองนะ ปริมาตรจาก1เนี่ยลดเหลือ1ใน8หายไป7ส่วน8อันนี้ถ้าหายไปมีผลอะไรครับ ไอ้เกลือที่อยู่ใน droplet เนี่ยมันก็จะมีความเข้มข้นสูงขึ้น8เท่า ไอ้ในทางการแพทย์นี่เราใช้ไอ้พวกน้ำเกลือในการฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะครับ อันนี้พอความเข้มข้นมันสูงขึ้น นะไป step ที่3เลยไอ้ไวรัสโคโรนาไวรัสนี่เปลือกมันเป็น ไขมันนะเขาเรียกว่า envelope ไวรัสไวรัสที่มีเปลือกหุ้มเนี่ย มันไปเจอความเข้มข้นของเกลือสูงๆเนี่ย ไอ้ไขมันนั้น มันก็ถูกทำลายนะไอ้ไวรัสไส้แตกเลยนะไส้แตกเลย ตามรูปที่3เขาทำให้ดูนะ ถลอกปอกเปิงหมดเปลือก สารพันธุกรรม RNA มันก็ต้องหลุดออกมามันก็ ไม่มีชีวิตรอด นะไม่มีชีวิตรอดไปก่อโรคในคนได้นะครับ แต่ครั้งนี้ มีความถามต่อไปว่าอ้าว แล้วที่ความชื้นต่ำ กว่า sweet spot sweet spot นั่นคืออยู่ประมาณ 50-55% ของค่าความชื้นสัมพัทธ์นะ พอถ้าต่ำกว่านั้นอย่างในยุโรปอเมริกา เหนืออะไร ของเขาพวกนั้นมันเย็นแห้งนะเย็นแห้งปรากฏว่าอะไรไหมครับ ไอ้ droplet มัน evaporate หมดไปเลยเพราะว่ามันแห้งจัดนะดังนั้น ไอ้เกลือเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นผลึก นะดูในรูปนะเกลือกลายเป็นผลึกพอเป็นผลึกมันก็เลยไม่มีผลกับไอ้ตัวไวรัสเลยนะ ไวรัสก็ลอยอยู่ในอากาศดังนั้นอันนี้ก็เป็นคำ อธิบายว่าทำไมในประเทศยุโรปหรือ อเมริกาซึ่งเป็นประเทศเมืองหนาวมันถึงติดเชื้อกันได้เยอะเพราะว่า ไวรัสมันลอยอยู่ในอากาศดูจากกราฟนะฮะจากกราฟจะเห็นว่ามันสามารถจะอยู่รอดได้ 100% เลยไวรัส viability อยู่รอด 100% เลยส่วนประเทศไทย เรามีค่าความชื้นสัมผัสโดยเฉลี่ยนะ 70-80 ทั้งปีดังนั้น ไอ้ไวรัสมันก็อยู่รอดหมด เพราะว่าความเข้มข้นเกลือไม่สูงพอ นะ ดูอีกหนึ่งคราวนี้ บางครั้งบางกรณีเนี่ย สมมติเราอยู่ในห้องปรับอากาศอันนี้ดูกราฟนะมีคำศัพท์เมื่อกี้อาจารย์อธิบาย efflorescence efflorescence ก็คือไอ้ ช่วงที่เกลือมันกลายเป็นผลึกนะ อันนี้ ในบ้านเราก็จะมีโอกาสเกิดขึ้น อย่างเช่นว่าเราอยู่ในห้องปรับอากาศบางครั้งเนี่ยความชื้นสัมผัสมันต่ำกว่า50แต่พอเราปิดแอร์ปั๊บเนี่ยความชื้นสูงขึ้นอีกปุ๊บมันก็เรียก rewetting นะ deliquescence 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 ก็คือมันกลับมาชื้นใหม่ไอ้ไวรัสมันก็กลับมา มี ชีวิตรอดได้อีกนะแล้วก็ไปก่อโรคในคนได้ดังนั้น ถ้าเราสามารถควบคุมค่าตัว relative humidity ให้ อยู่ตรงไอ้ sweet spot ได้ตลอดเวลานะตลอด 24 ชั่วโมงไอ้ไวรัสมันก็จะไม่มีชีวิตรอดนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็รู้แต่ทางการแพทย์เขาก็ไม่ได้เรียนลึกมาขนาดนี้นะอันนี้ก็เป็น แนวความคิดที่ว่าต่อไปเนี่ย การควบคุมค่า relative humidity ในอาคารเนี่ย ก็จะ มีบทบาทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามเรียกร้องให้องค์การอนามัยโลกออกเป็นข้อกำหนดเลยนะใน การควบคุมค่าความชื้นสัมพัทธ์ในอาคารเนี่ยว่าให้มันควรจะอยู่ตรงนี้นะในต่างประเทศมันก็แห้งไปบ้านเราก็ชื้นกันไปนะ อันนี้ อาจารย์ก็ทำวิจัยเรื่องนี้นะแล้วอาจารย์ก็ผลิตมาเป็นตัว ที่ เอามาขายนะเป็นคืองานวิจัยสุดยอดมันต้องเอาไปขายให้ได้นะอันนี้ก็เป็นเครื่องที่อาจารย์ผลิตขึ้นมานะครับอันนี้ก็มีจำหน่ายไป ระยะนะ ที่ อันหนึ่งที่อาจารย์นำเสนอนี่ก็คือ ในร้านหมอฟันเนี่ยร้านหมอฟันเนี่ยนะครับจริงทันตแพทย์นี่มีความเสี่ยงสูงเลยนะเพราะว่าเวลาเขา ทำฟันเนี่ย หน้าของหมอเนี่ยอยู่ห่างจาก คนไข้แค่ฟุตเดียวนะและไอ้หน้ากากหมอใส่มันก็กันไม่ได้เพราะว่า ไอ้ไวรัสเนี่ย มันอยู่ในอากาศนะมันลอยอยู่ในอากาศแล้วก็อันหนึ่ง คลินิกหมอฟันเนี่ยใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะใน process ในการทำฟันเนี่ยเห็นว่าใช้น้ำเยอะมากดังนั้น ร้านหมอฟันเนี่ย เกือบทั้งหมดนะครับ ราเต็มหมดเลยราในห้องทำฟันเนี่ยเพราะว่า process น้ำมันเยอะ ขึ้นราหมดเลย อันนี้ไอ้เครื่องที่อาจารย์นำเสนอนี่ก็สามารถที่จะป้องกันการเกิดเชื้อรานะป้องกันการ transmit ของไอ้ การติดต่อของไอ้เชื้อไวรัสแล้วก็ยังพวกแบคทีเรียด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ประยุกต์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ คราวนี้เอามาเลือกใกล้ตัวนิดหนึ่งนะ ไอ้ยาที่รักษาโควิดนี่ก็มีปัญหานะ อย่างไอ้ตัวยา ตัวแรกที่อาจารย์แนะนำก็คือฟาวิพิวาเรียเนี่ย ซึ่งไอ้ยานี่สุดท้ายแล้วมันมีผลเท่ากับยาหลอกนะ แล้วก็มี อาจารย์หมอผู้ใหญ่ก็พยายามเอามาบอกว่าเลิกใช้ได้แล้วประเทศไทยนะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีใช้อยู่นะซึ่งมันมีประสิทธิภาพเท่ากับยาหลอกนะ ส่วนอีกอันนึงไอ้ตัวนี้ฮือฮามากเลยนะแต่ ก็ยังใช้อยู่นะก็คือยาโมโนพิวาเรียซึ่ง เขาก็เคลมว่าเป็นยารักษาโควิดตัวแรกของโลกเลย อันนี้ รัฐบาลอังกฤษเนี่ยซื้อไป 2.5 ล้านโดสเราไปทดลองคนไข้ ปรากฏว่า ผลมันมีเท่ากับ ให้คนไข้กินยาหลอกเลยนะ อันนี้ก็ฮือฮาแต่ว่า เนื่องจากว่ามันเป็นผลประโยชน์ทางการค้าเยอะนะยาโมโนฟิวาเรียนี่แพงมากนะ เม็ดหนึ่งเนี่ยถ้าซื้อข้างนอกนี่ก็เม็ดหนึ่งประมาณ580 บาทแต่ถ้าไปซื้อจากโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาขายเม็ด900 กว่าบาทนะ กินที40 เม็ดนะ คูณเข้าไปโดสหนึ่งก็ 4-5 หมื่นนะแล้วก็ค่าหมอตั้ง5ห้องต่างหากเป็นแสนนะถ้าติดโควิดแล้วไปกินแล้วเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะหมดเป็นแสนเลยนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับอันนี้อาจารย์ก็ทำวิจัย ต่อนะครับ ว่าเอ๊ะแล้วเราทำยังไงที่จะมี แนวความคิดที่จะเอา สารที่ได้จากพืชเนี่ยมาใช้กับไอโควิดอาจารย์ก็ไปพบอยู่ตัวมันชื่อ resveratrol นะครับก็มีงานวิจัยที่ เป็น clinical trial คือเอาคนไข้จริงๆเนี่ยมาทดสอบนะครับ เขาก็แบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งให้กินยา ไอ resveratrol อีกกลุ่มหนึ่งให้กิน ยาหลอก ก็พบว่าไอ้กลุ่มที่ได้กิน resveratrol นี่ อาการน้อยมากแล้วสำคัญไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะ อันนี้ก็มี เป็นข่าวที่เราเขียนว่า resveratrol cut hospitalization rate for COVID-19 ไอ้ COVID outpatient เนี่ยนะก็คือ ถ้าได้รับไอสาร resveratrol นี่ก็ ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะแล้วก็ อาการไม่หนัก แต่ไอ้ บทความวิจัยอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยอันนี้ตีพิมพ์เมื่อกรกฎาคมปี 2022 นี่นะ แต่ไอ้พวกนี้เนื่องจากว่ามันไปขัดผลประโยชน์บริษัทยาก็เลย ไม่ค่อยมีการพูดถึงเท่าไหร่นะไม่พูดถึงเท่าไหร่เพราะว่าบริษัทยามันขาย นิสิตนึกเอาแล้วกันไอ้โมโนพิวาเรียเนี่ยโดสหนึ่ง 4-5 หมื่นมันขายทีเป็นร้อยล้านโดสอะเงินมันเท่าไหร่นะเลขหลัง เลขศูนย์เนี่ยโอ้โหเยอะแยะหมดเลยดังนั้นมันก็เลยไม่อยากให้ คนทั่วไปรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ในเชิง นักวิทยาศาสตร์เราก็รู้นะนักวิทยาศาสตร์ก็มีงานวิจัยกับไอ้ resveratrol เนี่ยที่ตีพิมพ์บน database ของไอ้ องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มีเยอะว่าไอ้ resveratrol เนี่ยมันสามารถที่จะมาใช้เป็นไม่ใช่คำว่า treatment นะ treatment ก็คืออะไรครับก็คือการรักษาเลยนะ อย่างซ้ายมือเนี่ย เขาเอาคนไข้ซึ่ง severe นะ severe ก็คือ โอกาสตาย50รอด50แล้วปรากฏว่า เอามารักษาด้วยไอ้ resveratrol เนี่ยอยู่รอดเกิน 50% นะอยู่รอดกัน รูป สไลด์ขวามือนั่นก็เป็นการ ป้องกันและรักษาซีเวียเหมือนกันนะซีเวียก็คืออาการแบบหนักๆแล้วนะครับ อันนี้ก็ จริงๆไอ้ resveratrol นี่มันยังไม่ใช่ยานะมันเป็น nutraceutical ก็คือมันเป็นอาหารนะกินเป็นยาได้อาหารกินเป็นยานะครับก็มีออกมา หลากหลายมากแต่ไอ้พวกนี้เนื่องจากว่า มัน เป็นอะไรที่ถูกบล็อกนะถูกบล็อกก็คือเขาไม่อยากให้คนทั่วไปรู้จักอะไรพวกนี้ซึ่งไอ้ resveratrol นี่มันมาจากพืชนะให้ดู อันนี้ก็ อาจารย์ก็ทำวิจัยเรื่องนี้นะอาจารย์ รู้จักไอ้ตัวนี้มาจากไอ้ peanut ก็คือถั่วลิสงถั่วลิสงเนี่ยไอ้ที่เยื่อบางๆนะ เม็ดถั่วแดงๆไอ้เม็ดถั่วเนี่ยที่เราไอ้คั่วแล้วเอาไปทิ้งนะไอ้ตัวนั้นนะคือไอ้ resveratrol ที่อยู่ที่ผิวมันนะแล้วเราเอาไปทิ้ง ส่วนอาจารย์ทำวิจัยอาจารย์ใช้ไอ้ตัว Morus alba Morus alba นี่มันเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับ เอา มาบอกคนไม่รู้เรื่องแต่ถ้าบอกว่ามันคือมัมเบอรี่นะมัมเบอรี่เราก็จะรู้จักนะอาจารย์สกัดมาจากไอ้ตัวมัมเบอรี่เนี่ยนะครับ อันนี้ไอ้มันก็มีบทความที่อาจารย์ไปศึกษานะ ไอ้ resveratrol นี่ไม่ใช่แค่เป็นการยับยั้งการจำลองตัวหรือขยายจำนวนของไอ้ ไวรัสโควิด -19 เมื่อเริ่มของการติดเชื้อนั้นแต่มันยังลดอาการของโรคภายหลังการติดเชื้อ อันนี้ก็เป็นรูปแสดงนะครับ อันนี้ก็ อาจารย์ก็มาฝากเป็นเกร็ดความรู้นะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องรู้วิธีปรับตัวให้อยู่กับ ไวรัสโควิด -19 ให้ได้เพราะมันไม่หายไปจากโลกแล้วนะครับเราก็ต้องหาวิธีป้องกัน และต่อต้านนะอันนี้อาจารย์ก็มาฝากนะครับ ขอบคุณครับ